ถ้าพูดถึงสมาร์ทโฟนที่มาพร้อมกับกล้องนะครับชุดเลนส์จาก ZEISS หรือว่า Carl Zeiss เนี่ยเราอาจจะนึกถึงนะครับย้อนกลับไปสมัยนู้นเลยก็อาจจะมี Sony Sony Ericsson นะครับรวมถึง Nokia ด้วย แต่ว่าล่าสุดตอนนี้นะครับอีกค่ายหนึ่งที่ไปจับมือกับเลนส์ ZEISS นั่นก็คือ vivo ครับ สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผมพัดจาก droidsans วันนี้เรามี vivo X หกสิบ Pro Plus ห้า จี หรือก็เป็นการจับมือกันครั้งแรกระหว่าง vivo กับ ZEISS นะครับผม แล้วก็นี่เป็นซีรีส์แรกเลยที่เอาตัวชุดเลนส์ ZEISS มาใช้งานด้วย แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าอันเนี้ยเป็นเครื่องที่หิ้วมาจากจีนนะครับ ไม่ใช่เครื่องของศูนย์ไทย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมา unbox นะครับผมดูอุปกรณ์ภายในทดสอบตัวเครื่องบ้างเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ดูตัวกล้องพร้อมกับเลนส์ ZEISS ว่ามันโดดเด่นหรือมีความแตกต่างจากเดิมยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อนครับว่าภายในกล่องของ X หกสิบ Pro Plus เนี่ยมีอะไรมาให้บ้างครับนี่แกะกล่องออกมาปั๊บเรียบร้อยนะครับ ตัวเครื่องนะครับ X หกสิบ Pro Plus นะครับ ตัวเครื่องเป็นสีส้มนะครับ Vegan Leather ซึ่งต้องบอกว่ามันมี สอง สีนะ คือจะเป็นสีส้มตัวนี้กับสีน้ำเงินนะครับต้องบอกว่าโลโก้ ZEISS ที่เป็นรูปเหมือนกับธงสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ ยังไม่เคยเห็นเอาไปใช้ในฝั่งของ Sony หรือว่าฝั่งของตัว Nokia เลยด้วยซ้ำจะมีแค่ชื่อว่าเป็น ZEISS เฉยๆ แต่ว่าตัวโลโก้เนี่ยน่าจะเป็นครั้งแรกที่ทาง vivo เนี่ยได้มาติดบนตัวโมดูลกล้องนะครับนอกจากกล้อง ZEISS แล้วนะครับ สเปคตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาครับ มาพร้อมกับ Snapdragon แปดแปดแปด ด้วยนะ แต่เดี๋ยวเข้ามาดูสเปคกันครับ ดูของในกล่องก่อน จากตัวเครื่องแล้วภายในกล่องก็ยังแถมของมาให้ครบชุดครับ ทั้งตัวเคสที่เป็นพลาสติกแข็งนะครับแบบนี้ไม่ได้เป็นซิลิโคนนะครับ ก็จะดูทนทานแข็งแรงกว่านั่นเอง แล้วก็เป็นตัวเคสที่มีการหุ้มตัวเครื่องด้านบนกับด้านล่าง เพราะว่าหน้าจอของเจ้า X หกสิบ Pro Plus เนี่ยมันเป็นจอโค้งนะครับถัดมาก็จะเป็นเข็มจิ้มถาดซิมนะครับ สาย ยู เอส บี Type C นะครับ ตัวนี้ก็รองรับชาร์จเร็วด้วย ตัวหัวชาร์จนะครับที่แถมมาให้ อันนี้ก็เป็น vivo Flash Charge ห้าสิบห้า วัตต์ พร้อมกับหูฟังนะครับที่เป็น Type C ซึ่งเป็นหูฟังแบบ in ear นะครับตัวนี้สายก็เป็นแบบ Type C นะครับ สามารถเสียบใช้งานได้
Okay.
แล้วก็มีตัวแปลงให้ด้วยนะครับ เผื่อใครมีหูฟัง สามจุดห้า อยู่แล้ว ก็สามารถเลือกใช้ตัวนี้ได้ แปลง Type C เป็น สามจุดห้า พร้อมกับตัวจุกเปลี่ยนหูฟังนะครับอีก สอง คู่นะครับ คนละไซส์กัน สเปคของ vivo X หกสิบ Pro Plus นะครับก็มาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดห้าหก นิ้วนะครับ เป็น AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ การตอบสนองอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์นะครับผม สามารถรองรับการแสดงผล เอช ดี อาร์ เท็น Plus ได้มาพร้อมกับความสว่างสูงสุดที่ หนึ่งพันสามร้อย nit นะครับ เป็นหน้าจอโค้งนะครับ แต่ไม่ถึงขั้น Waterfall เหมือนกับรุ่นก่อนๆนะครับโดยจะเป็นแค่จอโค้ง Dual Edge สองฝั่งนะครับ ชิปเซ็ตก็เป็นตัวท็อปสุดนะครับ Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด ส่วนของ แรม นะครับ อันนี้มี สอง สเปค คือจะมี แรม แปด กับ แรม สิบสอง กิกนะครับ แล้วก็หน่วยความจำก็จะมี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับ สองร้อยห้าสิบหก ส่วนแบตเตอรี่ความจุ สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ รองรับ vivo Flash Charge ห้าสิบห้า วัตต์ เซ็นเซอร์สแกนด้วยมือนะครับ เป็นแบบฝังอยู่ใต้หน้าจอนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ เป็นแบบเจาะรูอยู่ตรงกลาง ส่วนชุดกล้องหลังที่เป็นไฮไลท์เนี่ยนะครับ ตัวนี้เลยกล้อง ZEISS นะครับผม ชุดกล้อง Quad Camera สี่ ตัวนั้นนะครับ ตัวกล้องหลักนะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ เป็นเซนเซอร์ ISOCELL จี เอ็น วัน นะครับ มาพร้อมกับรูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดห้าเจ็ด มาพร้อมกับ Dual Pixel นะครับ ช่วยระบบ Auto Focus ให้สามารถทำงานได้เร็วขึ้น พร้อมกับระบบกันสั่น โอ ไอ เอส นะครับ ส่วนตัวกล้อง Ultra Wide นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเซนเซอร์ตัวเดียวกับที่ใช้ใน vivo เอ็กซ์ ห้าสิบ คือมาพร้อมกับกันสั่น gimbal ด้วยนะครับ ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ เป็น Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าเก้าแปด นั่นเอง ส่วนกล้องซูม telephoto นะครับ มีมาให้ สอง ตัวด้วยกัน ตัวกลมตรงนี้นะครับ เป็นกล้องซูม optical สอง เท่านะครับ มาพร้อมความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล ส่วนข้างกันนะครับ เป็น Periscope Camera นะครับ ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ระยะซูมอยู่ที่ ห้า เท่าครับ โดยตัวของเซ็นเซอร์ ห้าสิบ ล้านครับ มีขนาด pixel size ครับใหญ่ถึง หนึ่งจุดสอง ไมครอนครับทำให้สามารถเก็บแสงละเอียดต่างๆได้ดีขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเทียบกับกล้องรุ่นก่อนๆนะครับ ผมก็สามารถจะเก็บแสงได้มากขึ้นถึง สามสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนการโฟกัสในที่แสงน้อยเนี่ยก็เร็วขึ้นถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วย ซึ่งถ้าเกิดพูดถึงโหมดกล้องครับต้องมาดู ยู ไอ ตรงนี้เลยนะครับ มันจะมี widget ของตัวเลนส์ครับชุดนี้ พอกดปุ๊บเข้ามานะครับบนหน้าจอก็เห็นว่า เฮ้ย นี่ไง ออกมาเหมือนกล้องเลยนะ มีชุดเลนส์ว่ามีเลนส์ super macro มีเลนส์มุมมองกว้างหรือ ultra wide นะครับ แล้วก็เลนส์ถ่ายถ่ายไกลนะครับ พวกเลนส์ telephoto นะครับ ซึ่งตัว shortcut แพ็กเกจเลนส์ตัวนี้ครับทำให้เราสามารถจะกดเข้ากล้องไปได้เลนส์พร้อมใช้งานทันทีนะครับ แบบว่าต้องการจะซูม ก็ไม่ต้องรอเข้ากล้องไปก่อน แล้วไปเลือกระยะซูมทีหลังนะครับกดได้เลย telephoto ปั๊บเข้ามาเนี่ยก็จะมาที่ซูม ห้า เอ็กซ์ นะครับ หรือซูม ห้า เท่าผ่านตัว Periscope เลยนะครับ หรือถ้าเกิดย้อนกลับไปนะครับ ที่หน้าจอนี้ แพ็กเกจเลนส์ต้องการถ่าย super macro ปุ๊บ ก็จะเป็นการเปิดโหมด super macro ทันที หรือถ้าเกิดใครชอบถ่ายภาพกลางคืนใช้บ่อยกว่า ก็สามารถตั้งค่าตัว shortcut ตัวนี้ได้นะครับ ปรับใหม่ไปเลยนี่มีให้เลือกนะครับ โหมดกลางคืน โหมดจับภาพเคลื่อนไหวภาพความละเอียดสูง super moon เอกสารเอกสารต่างๆเผื่อใครแบบชอบถ่ายพวกเอกสารชีตงาน ก็สามารถสลับนะครับเอาโหมดข้างล่างเนี่ยมาใช้แทนข้างบนตรงนี้ได้ อย่างเช่นโหมดวิดีโอสนุกผมอาจจะไม่ได้ใช้บ่อยนะครับก็ปิดไปก่อน แล้วก็เลือกเอาตัวเอกสารมาแทน โหมดเอกสารปุ๊บเรียบร้อยครับ เสร็จปั๊บนะครับก็ได้โหมดสแกนเอกสารมาใช้แทนตรงนี้แล้วเห็นไหมในส่วนของโหมดกล้องถ่ายภาพนะครับพอเข้ามาดูแล้วเห็นว่ามีการปรับ ยู ไอ ใหม่พอสมควรนะครับเรื่องของการเปลี่ยนระยะเลนส์อันนี้ก็ง่ายขึ้นแล้วก่อนหน้านี้ต้องแบบมากดด้านข้าง แล้วก็เลือกว่าเป็นเลนส์ super macro ถ่ายซูมถ่าย ultra wide นะครับ อันนี้ก็มีระยะของเลนส์ให้ดูบนหน้าจอเลยนะครับ ก็สามารถจะกดสลับไปที่ ultra wide ศูนย์จุดหก เลนส์หลัก หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ เลนส์ telephoto สอง เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็เลนส์ periscope ห้า เอ็กซ์ ได้เลย คือปรับระยะซูมกับระยะ ultra wide ได้จากหน้าจอหลักนะครับ ด้านล่างก็จะมีพวกโหมดภาพคน โหมดกลางคืนนะครับ โหมดภาพความละเอียดสูง หรือว่าเต็ม ห้าสิบ ล้านพิกเซลแบบ Ultra เอช ดี นั่นเอง แล้วก็มีพวกโหมด Pro นะครับ รวมถึงโหมดเพิ่มเติม อย่างเช่นการถ่ายภาพแบบ Live Photo นะครับ ภาพเคลื่อนไหว Slow Motion เอ อาร์ Super Moon แล้วก็พวกภาพเอฟเฟกต์อื่น เช่นการเปิด Shutter Speed นานๆ อย่างดาวเต็มท้องฟ้านะครับ พวกภาพ Snapshot แล้วก็ Double Exposure นะครับ ซึ่งตัว Double Exposure ที่ผมลองถ่ายมาแล้ว ก็จะเป็นการใช้กล้องหน้าหลังถ่ายพร้อมกัน มันก็จะมี layer ของเรากับ layer ของฉากหลังที่เราชอบเนี่ย เอามาซ้อนกันได้ ทำให้ภาพที่ออกมาเนี่ยมันจะมีรูปแบบของ artistic ซึ่งถ้าเกิดลองเลือกหามุมดีๆองค์ประกอบสวยๆนะครับ มาเล็งแล้วเนี่ย ก็จะได้ภาพ art มาแชร์ลงโซเชียลนั่นเอง ส่วนโทนสีความสว่างของภาพนะครับผมว่าตัวนี้มีการปรับจูนเรื่องของกล้องให้มีความใส แล้วก็สีสันก็ดูดีขึ้นด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของตัวฟิลเตอร์นะครับที่ออกมาเสริมเนี่ย ตรงนี้ผมมองว่ามันมีหลายฟิลเตอร์ที่ค่อนข้างจะพร้อมใช้งานนะครับ คือมีการปรับโทนสีคุมโทนให้แบบว่าดูแตกต่างกันในแต่ละฟิลเตอร์นะครับ เพราะว่าบางครั้งเราไปเจอบางรุ่นมีฟิลเตอร์มาให้ใช้งานก็จริง แต่ว่าโทนสีมันใกล้ๆกันหมดเลยอะแต่ว่าตัวของ X หกสิบ Pro Plus เนี่ยเหมือนกับว่าคัดเลือกมาแล้วว่าโทนสีนี้อะถ้าเกิดจะเน้นว่าไม่เอาเหลืองก็ตัดเหลืองไปเลย เน้นเขียวเน้นฟ้าอะไรอย่างนี้นะครับ หลายคนบอกเอ๊ะนอกจากตัว shortcut แล้วเนี่ยทำไมหน้าตา ยู ไอ มันดูเปลี่ยนไปนะครับก็ต้องบอกว่าตัวของ vivo X หกสิบ Pro Plus เนี่ยเขามาพร้อมกับ Origin โอ เอส นะครับที่เป็นการอัปเดต ยู ไอ ครั้งใหญ่นะครับบน Android สิบเอ็ด ของทาง vivo นั่นเองนะครับหน้าตา ยู ไอ นะครับจะแบบนี้ ส่วนของ shortcut ต่างๆครับก็จะมี สอง ฝั่ง ฝั่งซ้ายจะเป็นการแจ้งเตือนนะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นตัวของ Setting ซึ่งพอสไลด์ปุ๊บ มันคล้าย iOS มาก ๆ เลย หน้าตาการปรับ shortcut เปิดปุ่ม เปิดปิดพวก Wi-Fi Bluetooth เป๊ะเลยอะ่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้งาน vivo อยู่แล้วนะครับ ก็จะคุ้นชินกับการดัน Setting จากด้านล่างขึ้นมา อันนี้ยังมีอยู่นะครับ สามารถดันจากด้านล่างขึ้นมาได้ คือจากที่ลองใช้งานเป็น ยู ไอ ภาษาไทยมานะครับ มันจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เรื่องของคำแปลอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้วางขายไทยเป็นทางการนั่นแหละ แต่เดี๋ยวจะมีตรงนี้ครับ ปรับเปลี่ยนรูปทรง ก็สามารถจะเลือกปรับนะครับ เรื่องของหน้าจอฉากหลังการเบลอไอคอนต่างๆ ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดู อันนี้คือหน้าตาแบบ Android อีกอันนึงคือหน้าตาแบบ Origin ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาดูกันพับพอปรับมาเป็นโหมดนี้นะครับ เห็นว่าเรื่องของไอคอน widget เนี่ยมันมีความสวยงามนะครับมากขึ้น เรียกว่าปรับใหม่ยกเครื่องทั้งหมดเลยนะครับ พวกไซส์ของไอคอน widget ต่างๆเนี่ยสามารถจะเลือกปรับขนาดได้นะครับนี่ แล้วก็สามารถจะปรับแต่ง layout ให้มันดูเหมาะสมกับที่เราใช้งานได้ครับไอคอนใหญ่ขึ้น แอปไหนที่ยังไม่ได้เปิดมาใช้งานเนี่ยก็จะมีตัวแอป Drawer ที่สามารถจะเลือกเอามาวางบนหน้าจอได้นะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดตรงนี้ผมมองว่าอยากได้อะไรมาเพิ่มที่หน้าจอแรกนิดนึง อย่างคือที่เลขครับเดี๋ยวผมไว้หน้าแรก อาจจะใช้บ่อยหน่อยก็ลองให้ตรงนี้ดูนะครับ แล้วก็แตะปั๊บลองขยายไซส์ดูฟึบ นี่ครับก็สามารถขยายไซส์ให้มันเป็นแบบลักษณะเป็นบาร์เหมือนกันได้ เรียกว่าออกแบบให้เราสามารถจะเลือกปรับตามสไตล์ของเราได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ด้วยความที่เรามีเวลาสัมผัสเครื่องนะครับ ไม่นานมากนัก ก็ไปลองถ่ายภาพมาให้ดูประมาณนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวของ vivo X หกสิบ Pro Plus ห้า จี ตัวนี้เนี่ยมีความน่าสนใจครับในเรื่องของกล้องนี่แหละนะครับ คือการมากับตัวของเลนส์ ZEISS นี่ก็ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมว่ามันครบเครื่องที่ว่าเขามีทั้งกล้องหลักนะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเลนส์ ZEISS ใช่ไหมมีกล้อง gimbal กันสั่นจาก Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ด้วยนะครับ แล้วก็ระยะซูม สอง ตัวก็ สอง เท่ากับ ห้า เท่า รวมถึงตัวซอฟต์แวร์ที่มีการปรับแต่งครับ ให้สามารถจะถ่ายรูป Apply Filter ใส่เอฟเฟกต์ได้น่าสนใจทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแกะกล่องนะครับ hands-on ให้ชมฟีเจอร์และความสามารถของเจ้า vivo X หกสิบ Pro Plus ห้า จี กันแบบ sample sample กันก่อนนะ เอาไว้ถ้าเกิดว่าทาง vivo ประเทศไทยนะครับ เอารุ่นนี้มาขายเมื่อไหร่ เดี๋ยวมีรีวิวเต็มๆให้ชมกันแน่นอนครับ ทั้งเรื่องของตัวกล้องชิปเซตฟีเจอร์ การเล่นเกมต่างๆนะครับ แต่ยังไงถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมอยากรู้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะ ถึงเวลาตอนเครื่องจริงมาเมื่อไหร่ ก็หวังว่าจะเอาเข้ามาขายกันนะครับ เดี๋ยวมาเม้นตอบให้แน่นอน รวมถึงจะเก็บเอาไปทดสอบตอนเครื่องจริงมาวางขายกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันก่อนนะครับ เดี๋ยวทีมงานของ droidsans เนี่ยจะได้มีกำลังใจนะครับ หาพวกสมาร์ทโฟน gadget เจ๋งๆเนี่ยมา unbox แกะกล่องพร้อมกับรีวิวให้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ